สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ มาเจอกับอายอีกแล้วนะคะ โดยที่วันนี้ตรงกับวันวาเลนไทน์ค่ะทุกคน เป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าเราจะพูดว่าปี สองพันยี่สิบสาม ก็ได้นะคะ ก็วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ แต่มันก็เป็นวันหยุดของไอเช่นกันนะคะ วันหยุดกลางสัปดาห์ ไอก็อยู่บ้านคนเดียวค่ะ วันวาเลนไทน์ปีนี้ไม่มีแบบว่าตื่นนอนมาแล้วแบบมีผู้ชายเอาดอกไม้มาให้ตอนตื่นนอนไม่มีนะคะ แต่ว่าเราก็นัดกันนะคะ กับพี่ขุนว่าเดี๋ยวเราจะออกไปทานข้าวที่ร้านอาหารตอนตอนค่ำๆนะคะ วันนี้พี่ขุนมีงานนะคะ ออกไปเจอกับโค้ชนะคะ เขามีโค้ชที่ให้คำปรึกษาทางด้านการทำธุรกิจนะคะไอก็อยากจะทำเซอร์ไพรส์พี่ขุนเหมือนกัน แต่ว่ามันทำไม่ทันนะทุกคน เพราะเมื่อวานไอทำงานก็เลิกค่ำเนาะ แต่วันนี้ไอก็จะออกไปหาซื้อช็อกโกแลต หรือว่าอาจจะมีดอกไม้สักดอกหนึ่งให้พี่ขุนดีไหมคะทุกคน ถึงพี่ขุนน่ะเขาจะไม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ไอ แต่ว่าไอก็อยากจะให้อะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นการแสดงความรักนะคะ มาช่วยไอพับผ้า เดี๋ยวไอพับผ้าเสร็จแล้วไอจะไปหาข้าวกินจ้ะ ตอนนี้มันมันสิบเอ็ดโมงแล้วอะทุกคน สิบเอ็ดโมงไอยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลย ไอดื่มกาแฟจัดไปแล้วกาแฟตั้งแต่เช้า จะว่าไป วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ สิ่งที่พี่ขุนทำให้ก็คือตั้งกาแฟยามเช้าให้ไอ แค่นี้ไอก็มีความสุขแล้วนะคะ นางก็เอ่อ เข้ามากอดเข้ามาหอมแก้มบอก Happy Valentine นะ นางตื่นก่อนไอค่ะทุกคน ไอตื่นไอตื่นทีหลัง นะคะ ก็นี่แหละเนาะสองตายายอยู่ด้วยกัน วันวาเลนไทน์ก็ <laughs> ก็เหมือนวันธรรมดา เพราะว่าคือเราก็ไม่ได้ให้ความสำคัญ กับวันวาเลนไทน์มากมายนักนะคะ เอาจริงๆ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกกันอยู่แล้วทั้งคู่นะคะ ไอกับพี่ขุนเนี่ยอาจจะไม่ได้แสดงความรักออกกล้องออกสื่อให้ทุกคนเห็นนะคะ แต่ว่าคือเรามีกันอยู่สองคน เราก็กอดกันอยู่สองคน รักกันอยู่สองคนในบ้านนี่แหละค่ะทุกคน หมายถึงว่าการแสดงความรักกัน การกอด การหอม การจุ๊บ อย่างเงี้ยค่ะ เราเรามีให้กันทุกวันนะคะ อยู่แล้วนะคะ แล้วก็การบอกรักอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ไอก็อาจจะไม่ได้บอกรักพี่ขุนทุกวันนะ แต่ไอจะบอกรักบ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่แบบเขาทำอะไรให้เราอย่างเงี้ย อย่างเช่นขับรถไปส่ง ไปรับนะคะ ถ้าวันไหนดูแบบเหมือนเขาอาจจะเอ่อมีเรื่องต้องทำมากมาย หรือเขาอาจจะตื่นมาแต่เช้ามีงานนะคะ อาจจะเจอลูกค้าเอ่อ feedback มาบ้างว่าผลการทำงานบางบางส่วนอ่ะเอ่อลูกค้าไม่พอใจอาจจะมีความกังวลอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้ว่าอ๋อแต่เขาอาจจะต้องการกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอก็จะให้กำลังใจเขานะคะ สู้ๆนะ วันนี้ขอให้โชคดี ฉันรักเธอนะ ไอก็จะบอกเขาอย่างเงี้ยค่ะ คือก็จะไม่ได้บอกบอกพร่ำเพรื่อ แต่ถ้าเป็นการบอกรักไออาจจะเป็นคนพูดบอกรักกับพี่ขุนนะมากกว่าที่พี่ขุนบอกรักไอนะคะ ที่ที่หมายถึงเป็นคำพูดนะ แต่พี่ขุนน่ะเป็นผู้ชายความรักของเขาเขาจะเน้นที่การแสดงออกและการกระทำเขาจะไม่ค่อยแบบเขาจะไม่ค่อยพูดพร่ำเพรื่อ ทุกคนจ๋าไอกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็ประมาณบ่ายจะบ่ายจะบ่ายสองแล้วทุกคน ไอยังไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่าไอมัวแต่ฟังข่าวติดตามข่าวนะคะ ทุกคนข่าวของประเทศไทยนี่แหละค่ะ มีหลายข่าวมากมายที่น่าสนใจนะคะ แต่ตอนนี้ ต้องรีบออกไปซื้อ เอ่อช็อกโกแลต <laughs> ให้พี่ขุนนะคะ ไอจะตอนแรกไอว่าไอจะเดินไปแต่ไอเริ่มท้อนะคะ ไอจะลองปั่นจักรยานทุกคน ทุกคนได้ดอกไม้มาแล้วหนึ่งช่อเล็กๆ <laughs> เดี๋ยวทุกคนไปดูกันว่า ไอซื้อดอกกุหลาบสีอะไรให้พี่ขุน <laughs> เป็นดอกกุหลาบนะคะ <laughs> เปลี่ยนสีไปทุกปี มืด มืดครึ้มมากทุกคนจ๋า เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะคะ เป็นชื้นๆ ไอก็เดินไป เดินไปเดินกลับเพราะว่าอะไรรู้ไหม ยางรถนะคะ ยางรถจักรยานมันนิ่มแล้วค่ะนี่ไอพยายามจะสูบยางอ่ะ มันสูบไม่เข้าทุกคน เอาแล้วนี่ท่อน้ำแตกมาจากไหนเนี่ย นี่หิมะ บางจุดหิมะยังไม่ละลายหมดนะคะ น้ำท่วมซะเด้อ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟนะคะ เวลาไอเข้าเมืองไอก็มาขึ้นรถตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ไอเดิน ส่งไลฟ์บ่อยๆสมัยก่อนนะคะ ที่มันจะมี paint ตรงใต้สะพาน นี่ <laughs> paint ตรงใต้สะพานนะคะ <laughs> นี่ สาว สาวอึมอึม เดินยังไม่ถึงบ้านทุกคน เหนื่อยร้อน จนต้องแบบว่าถอดซิปออก มันร้อนแบบอึดอัดเหมือนจะเป็นลมเลยทุกคน เดินก็ไปถึงตรงเอ่อซุปเปอร์มาซุปเปอร์มาร์เก็ต Coop ก็ใช้เวลาประมาณ เกือบเกือบยี่สิบนาทีค่ะ เพราะว่ามันเป็นไอไปมันจะมีสองสอง Coop เนาะ Coop เล็กแล้วก็ Coop ใหญ่ ไอเดินไป Coop ใหญ่ไง นั่นแหละ ก็เดินไกลอยู่ทุกคน ร้อนเลย อู้ ไอชอบตรงนี้ เสียงน้ำไหล เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู ไปดูน้ำ น้ำใสมากเลยทุกคน ไม่ยักจะมีปลาเนาะ ไม่เคยเห็นใครมาตกปลาแถวนี้เลย คลองนี้ยาวมากเลยนะทุกคน ยาวมาก ไม่รู้มันไป สิ้นสุดตรงไหนแล้วจุดกำเนิดมันมาจากตรงไหนไม่รู้ ถึงจะครึ้มๆแต่มันสดชื่นนะคะทุกคนแบบว่า เวลาเราเดินแล้วเหงื่อเราจะซึมนิดๆมันก็จะความรู้สึกจะดีมากเลยแหละ มันจะฟินมากเลย เมื่อสักครู่พี่ขุนโทรมา โทรมาบอกว่า เดี๋ยวจะมาถึงบ้านอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เขาจะซื้อขนมมาทานกับกาแฟด้วย <laughs> ไอ้ก็ ไอ้ก็บอกเออเออหนึ่งชั่วโมงก็ทันนะไอ้เดินไปเดินกลับก็ใช้เวลาสักราวๆสามสิบนาทีสี่สิบนาทีอย่างเงี้ยค่ะ เดินเล่นๆไป เดินเล่นๆชมวิว <sighs> ทุกคน <laughs> อากาศเย็นสดชื่นนะคะ นกก็กำลัง กำลังร้อง เป็นสัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ผลิค่ะกำลังจะเริ่มต้นละ เดือนมีนานะคะ คิดว่าเริ่มจะเริ่มจะมีดอกไม้แทงขึ้นมาจาก พื้นหญ้าแล้วค่ะ ทุกคนไอได้ช็อกโกแลตมาหนึ่งกล่องนะคะ ของลินนะคะ ทุกคนแล้วก็มีดอกไม้อีกช่อเล็กๆนะคะ เดี๋ยวไอจะเอาช็อกโกแลตไปซ่อนก่อนนะคะ เวลาพี่ขุนมาไอก็จะเซอร์ไพรส์ด้วยดอกไม้ก่อนนะคะ แล้วช็อกโกแลตก็จะตามมา <laughs> พี่ขุนมาแล้ว Det var en kanal som jag tittade, vet du. Ska jag sätta på kaffe? Jag sätter på kaffe. Jag vill ha kaffe.
Här ska du få, min älskling. Varsågod.
โอ้ fin.
Det var det, va?
Tack så mycket. Mm.
De hade många färger, men de här tyckte jag såg fräschast ut. Det fanns andra färger också, men de såg lite vissna ut.
ของพี่ขุน ช็อกโกแลตดอกไม้สีขาว Tack så mycket.
Ah, สวัสดีครับ
นายฟินมาบอกนะ
Ja.
อ๋ออืมสวยมากเลย อื
Ja.
ม
Jag frågade hon i kassan om de var fina.
Jag har också någonting till dig.
Har du det?
Jag sätter in i vatten.
Ja, titta.
Aha! Jag längtar efter. Har jag startat den? Ja. แต่แต่และนี่คือดอกไม้ให้พี่ขุน
Åh, vad fint.
Happy Valentine's Day ทุกคนให้พี่ขุนแกะให้ดูว่าไอเอาดอกไม้ให้พี่ขุนเป็นสีอะไร
Tack, tack. Oj, när köpte du dem då?
ทุกคนมันเป็นสีเดียวกัน
Det är samma.
สีขาวนี่ แล้วตัวนี้ก็พี่ขุนซื้อให้ไอมันจะเป็นสีขาวออกเขียวนะคะ แต่ที่ไอให้ซื้อให้พี่ขุนมันจะเป็นขาวแล้วแบบ เป็นขาวปุยๆอะค่ะทุกคน สวยมากเลย darling. We have the same thinking.
Ja, samma smak.
Yeah, it's just
Var köpte du dem någonstans?
hemligt.
Okej.
<laughs> Vi ska sätta in i varmvatten här.
Ja.
ดอกกุหลาบเวลาเราซื้อมาเราต้องเอาใส่ไว้ในน้ำเอ่อน้ำร้อนค่ะ น้ำแบบน้ำอุ่นนะคะทุกคน ตัวนี้มันเป็นน้ำอุ่นนะคะ ที่ไอเตรียมไว้แล้วนะคะ เอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไอจะ เดี๋ยวไอจะจัดแจกันทีหลัง แล้วไอก็มีช็อกโกแลตด้วย ตอนแรกไอว่าจะเอาช็อกโกแลตนะให้ก่อนแต่คราวนี้ มันมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากที่แบบซื้อดอกกุหลาบสีเดียวกัน Happy Valentine
Det var nästan. Jag tänkte köpa en sån, men sen såg jag den. Thank you, älskling. Vad du är snäll mot mig.
ดูไหม
Nu får vi äta choklad och donuts nu.
Ja, jag sätter på kaffe. Kanske vi ska koka vatten här. เดี๋ยวเราจะ fika กันค่ะทุกคน fika โอ้ยช็อกโกแลตกินกันเลยทีนี้ Kaffe. โอ้ยหอม เย้ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ
สวัสดีครับ
และในที่สุดวันนี้ก็จะเป็นวันวาเลนไทน์ของสองตายาย
Mycket hjärtan här.
อ๋อ Får jag dricka det här först? Jag är törstig. Skål!
Skål. Oj.
ไอ้ง่วงนอนมากตอนนี้จะสี่โมงเย็นแล้วค่ะ
Oj.
โอ
Varmt.
้
Den här ser ju nyttig ut. Prova.
อืม
Vad ska man äta? Oj, det var, det var någonting i den också.
กาแฟร้อนๆ Jaså?
Det visste jag inte.
Jag har ingen sked, eller kan man tugga så?
Det går bra. Det var gott. Jag tror det är jordgubbssylt i mitten.
อืม มันเป็นรูปหัวใจค่ะทุกคน นี่ เดียโดนัท
Mm.
เมนเดีย เย็บเหรอ
Undrar hur många sådana de säljer idag på Ica Maxi.
Mycket
Tusen.
กัดเลย อืม สอดไส้แยม Vad är det för sylt?
Jordgubb.
Säker?
Ja, ganska säker.
Ingen hallon.
Jaha. Ja, det kan det vara.
นึกถึงโดนัทที่เราชอบกินตอนอยู่เมืองไทยก็จะมีอ๋อ Dunkin' Donuts Mister Donut อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะทุกคน เมื่อก่อน อายุยังน้อยๆ กินแบบนี้บ่อยก็ไม่อ้วน เดี๋ยวนี้โอ้ย อร่อย darling thank you
Det var gott, ja. Jag gör som du.
อืม มีแรงจวดเลยกินของหวาน Det var underbart att vi köpte likadana.
Ja. Vad heter det? Telepati.
Vad är det? Telepati?
Det man, man kan läsa andra människors tankar.
Mm. กระแสจิต
Mm.
Thailändska กระแสจิต
Ja.
Jag tänkte baga, men jag, jag tänkte jag måste fixa den här först.
Ja då.
<laughs> Det var väldigt stressigt. Jag, jag pumpade här där inne först.
Okej.
Och sen tog jag ut cykeln och försökte cykla lite här. Och så det var, det var väldigt mjuk.
Ja.
Så jag stannade där innanför på den sidan.
Mhm.
På gräsmatta och fixade igen.
Ja, okej.
Men du vet innan du pumpar, du måste lossna först.
Ja.
Ja. Och sen tryck, tryck, tryck så ha, jag orkar inte. Varför vi köpte inte den som var automatisk?
Jag tycker det är jätteenkelt.
Nej, men jag orkar inte.
Nej.
Mm.
Vi har ju en annan, men den är mycket komplicerad. Man trampar luft.
Mm. Så tänkte jag, åh, nu måste jag gå nu. Så gick jag.
Mm.
Och så träffade hon som jobbar på Ikea och stannade vi och pratade, gick tillsammans till
Ja.
uh, butiken. Hon gick med sin, sin, uh, eller sitt, sitt barnbarn, en pojke.
Ja.
Så gick jag vidare och så träffade en, um, vad, vad heter den som um, no, Noah och Oliver, de gick på dagsmamma.
Mm. Dagis, ja.
Mm. Det är hon som de växte med.
Ja.
Hon är pensionär nu.
Ja.
Så träffade henne eh, innan jag kom fram till Coop och så vi stannade och pratade på, typ en stund bara.
Ja.
Hon är så snäll. Igår hon var på Ikea och med sin son
<clears throat> Okej.
som var lika våran ålder.
Hälsa på dig.
Ja, jag hälsade på henne. Jag hade en, en kassalåda.
Ja.
Jag skulle gå in i banken. Så jag hälsade på henne. Jag sa, vad skulle du, vad skulle du göra idag? Sa jag. <laughs> Hon brukar handla lite typ blommor och sånt.
Mm.
Mm. Jag måste fråga hennes namn nästa gång. Mm.
Titta.
<laughs> Choklad. Vill du öppna din också? Eller vi öppnar en också. Sen en.
Ja, vi tar en, vi tar en i taget.
Mm.
Vad vill du ha?
Um, jag vill ha den med nötter.
Ja,
Den.
det är nog den, ja.
Mm. Kan visa. ตานตานทุกคน ช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตยี่ห้อนี้ของตัวนี้ของอันตวนแบง
Mm.
Är det svensk eller dansk?
Mm. Vet faktiskt inte.
The Royal Danish Kush.
Mm.
Say Kush eller Court? C O C O U R T Court.
Kort. Kort.
โอเค Danish Court Court โอ้ย
Ja. Danskt.
พออันอันตวนแบงอันนี้ยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นของของของเดนมาร์ก แต่ว่าลินนี่ของประเทศอะไรลินลินเกตร้านลิ น
De är goda. Det är Tyskland.
เดทิสวะลินนี่ของเอ่อช็อกโกแลตสายพันธุ์เยอรมันนะคะ แต่ชอบยี่ห้อนี้ อืม
Jag tar en sån också. Marsipan tror jag.
แต่นี้ก็อร่อย
Mm.
ไว้สมคุคุส
Ja.
มีมะพร้าวแล้วก็แอลมอนด์ว่านะอันนี้อะไรอ่ะ
Marsipan.
มาชิพาน
Mm.
Det vill jag inte ha. Mm.
Åh, vad gott med marsipan.
<laughs>
Gillar du inte det? Jo, det gör du. Du vill ha det i semlorna?
Semlorna finns två, det, det två fyllning. En var grädde och en var mandelmassa.
<clears throat> Grädde är det alltid. Ja, just det. Mandelmassa är det. Just det. Jag sa fel. Mandel...
Marsipan finns på prinsesstårta eller så.
Ja. Mandelmassa eller vanilj brukar det vara i semlorna.
Mm, vanilj. Ja, precis.
Mm.
Jag gillar inte, jag gillar inte fyllning som är vanilj
Nej.
i eh, semla. Jag vill ha mandelmassa. กาแฟอร่อยมากเลย ยิ่งมาชนกับช็อกโกแลตสุดยอด คิดว่าน่าจะลาทุกคนไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการฉลองวาเลนไทน์เล็กๆน้อยๆของสองตายายนะคะ ก็ thank you for today, darling.
Thank you.
Thank you for your love. Thank you for your care.
Thank you very much.
<laughs> What happened with you? Why you why you look like you will cry? And we, I will cry too.
Can I take one more?
Yeah.
Number three today. <clears throat> Vi tar den idag. Så. Det är nog cola.
Vad ska jag ha då?
Mm. Det är bara att välja.
Den då?
Mm.
Ingen som är alkohol.
Nej,
Okej.
tror jag inte.
<laughs> Mm.
Det är någon cola i där.
Det är som nötter in. Jordnötter eller något.
Ja.
อืม แต่ตัวนี้หวานมากค่ะทุกคน ไส้หวานมาก อ่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ มีความรักดีๆ อยู่รอบกายค่ะทุกคนค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ ก่อนแต่ว่าอยากจะบอกทุกคนว่าก่อนที่เราจะรักคนอื่นได้เนี่ย เราต้องรู้จักรักตัวเองให้เป็นด้วยนะคะนั่นคือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ โอเค
Very nice.
<laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊าย บา
Bye bye.
ย
Thank you. สวัสดีครับ
Do you love me?
Yes. A lot.
บิบิมบับที่ร้านซูชิคิงนะคะ มาแบบนี้เลย สุดยอด ดูบิสแต่ละไทยมอส
Ja. Lax, laxbitar med eh, kokosmjölk och grönsaker och eh, ingefära.
อ่าฮะ พี่ขุนสั่งแกง น่าจะเป็นแกงเผ็ดนะ
Smaklig måltid.
Varsågod. อันนี้อันนี้ก็จะเป็นซูชิ
Mm.
โอ้โห